งอบ่แข็งนะครับงาม
อืม
นี่ตลาดมาไซบอ
เออ ฮะ
นี่ตลาดมาไซบอ
เอาเอาเอาหน่อย
ตลาดไปยัง
อันนี้สามโลเก้าครับ
กล่อง
เป็นเจ๊บาท
อืมสวย
เจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับ
โอ้ เอาขีดมาขีดมา
เอากรอบวะ
ขีด
จีบจีบ
กรีดเอาอืม
โอ้ยกับต้องพอขายบางครับ
ลดหน่อยที่ล่ะเขาท่า เออ
เดี๋ยวมันเจือกันไปสิว่าเลย
อ่า
เรื่องอื่นขายปะ
หายอยู่ครับ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก นี่เอาไปฝากผู้สาว
ฮะ
เว้ย
ครับ
ขายยัง
ถ่ายถ่าย ยูทูบ ครับเฮีย
อุ้ยมึงจะไปออกได้หรอเดี๋ยวเมียกูได้ยิน
<laughs>
แล้วไปออกไหน
เอ่อช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ
เอ๊ะไปซื้อทุเรียนไปฝากสาวหน่อย
อ๋อ
เออ ทุเรียนสวย
วันนี้ก็มีค่ะ
กินวันนี้แหละ
ไปกินวันนี้ก็บอกคุณพูดไปใช่ไหม
อันนี้เดียบเดียบไปไหมนะ
กินวันนี้ด้วยแล้วกินพรุ่งนี้ด้วย
แกะแกะได้ไหมคะหรือว่ายังไง
แกะเลยสิเรา
ๆนั่งนั่งก่อนได้ครับเฮีย
แกะไม่เป็น
นั่งก่อนได้ครับ
เอาอีกเจ้าทางนู้นทางนู้นเลิกเหรอ
ไม่ไม่พรุ่งนี้เขาขายครับ
พรุ่งนี้ขาย
ครับพรุ่งนี้ลูกสาวแกมาครับเจ้าเดียวกัน
สามโล
เจ้าเดียวกันรู้
สามโลสามครับ
ครับ
หกร้อยหกสิบบาทครับ
ปกติก็ซื้อที่นู่นอ่ะ
อ๋อครับ
บอกเจ้าเดียวกัน
เจ้านั้นยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่
เหรอ มีนกมีนกกระจิบด้วยเหรอ
ครับ
นกกระจอกไม่มี
อือหือ ขอบคุณครับสวยมาก
ตั้งชื่ออะไรเยอะแยะ
ใหญ่สะใจครับ
ที่ไหน ที่เหรอ
สวยลูกค้าเห็นก็ต้อง ถ่ายรูปไว้เลยครับ <coughs>
ครับ เดือนเดือนหน้ายิ่ง ไม่ไม่นอนนะพี่ เพราะว่าเขาทำดีอยู่ครับเจ้านี้
นกกระจิบครับ
เอาสามลูกหรือสี่ค่ะ
เลยสองสามลูกไหนเดี๋ยวโลถึงลูกกี่โล ลูกกี่โล
สามสี่โลนี่แหละค่ะ
สามสี่โลอ่ะ สามลูกดูก่อน แล้วไม่มีเงินจ่าย
คุณก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้ผ่อนได้ไหมล่ะจ่ายปีหน้า
<laughs>
คิดดอกเบี้ยไป ไหนนกกระจิบเป็นไงหน้าตาแบบ
อะไรนะครับ
นกกระนกกระจิบ
อันนี้นกกระจิบครับเนี่ย
นี่ค่ะ
นี่เหรอ
น้ำเล็ก
สองร้อยห้าสิบครับ ราคาเดียวก้านยาวพี่
กินวันนี้ใช่ไหมเนี่ยกินวันนี้เหรอ
ค่ะกินวันนี้ เดี๋ยวหนูเช็คเนื้อก่อนนะ
ๆ เสร็จแล้ว
อุ้ยเจ็บเจ็บไปวางไว้ตรงนู้นหมดเลย สวยมากเลย
วันวันนี้สวยพรุ่งนี้ก็ไม่สวย
พรุ่งนี้ต้องเอาแบบแข็งๆครับ
ไม่กินเข้าไปออกมาก็ไม่สวย
<laughs> อ๋อ
นี่ค่ะ
สองร้อยเก้าครับ
สามลูกกี่สามลูกกี่โล
ที่เขาแบบแบบมาก
สามลูก
เนี่ยหนูเก็บไว้ให้อยู่แต่ว่าสวยๆ เอาละ
สามลูก
สามลูกจากโลดเก็บ
สามลูกหยุดก่อน
แป๊บนึงค่ะ
ครับ
แพงอยู่
อ่ะสามลูกนี่
ครับ
ใช่ไหม
ทุเรียน
ก็นั่งไปยี่สิบแล้วป้าแล้ว
ยังแพงอยู่
หลังหลัง
ลบน้อย
ทุเรียนกำลัง
นี่ห้าโลสอง
โอ้โหลูกครับ ลูกละห้าโล
ห้าโล
ห้าโล ห้าโลร้อยพันเลย
สามโลสาม
สามโลสาม ห้าโลสองแปดแปดโล ครึ่งเรา
สามโลเจ็ด
สามลูกก็พอนะ
มันกี่กิโล
ปัดเสร็จปัดเสร็จ
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> หมอนทองสองร้อยครับโลละสองร้อย
สองสามโลสองสามโลเจ็ด
ห้าจุดสองบวกสามจุดสามบวก
รอคิวนานไหมอ่ะ
ไม่ได้นานพี่
สามสามลูกครับ
สามจุดเจ็ด
ได้เลย
เรื่องนี้
ใช่ไหม
เอากำลังกินอ่ะกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
สองจุดสองนะคะ
เหรอ
สิบสองจุดสองคูณสอง
ไอ้สองไอ้สองนี่ไม่ปัดเสร็จเหรอ
แป๊บนึงนะคะ เท่ากับสองพันสี่ร้อยสี่สิบค่ะ
สองพันสี่
สองพันสี่ได้ไหมคะ
เจอหน้าเรานะ
ใช่ไหม
ขอแบบเป็นภูหน่อยนะเป็นภูใหญ่
ไม่ได้ขอมันเลย
ใช่เปล่า
ขอก่อนนะคะ
อ๋อ
ถามเลยครับ
จะจะตั้งก่อนแล้ว
ค่ะ ให้ไอให้มันถูกก่อนเดี๋ยวลดให้นะ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ลดเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้ลดเหรอสองพันสองพันสี่
สร้างเพิ่นสร้างกระบันหรือสร้างแกะนี่ครับ
สองพันสี่ ทำได้ไหม
อ๋อ
ไม่ นิ่มวะ
หนึ่ง
นิ่มไปนิดนึง
สอง
อ่าฮะ
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ไปแล้ว ไอ้ปีนี้ปีนี้ทุเรียนชานะ
นะครับผมก็ว่างั้นนะครับ
ไม่ปกติมันกุมภาก็ได้กินแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
กลางไปครับ
กุมภามีนา
กุมภามีนานี้จะ
ใส่แล้วนะ
ปลายเมษาแล้วนั่นน่ะ
เออทำไมวะ ติดติดโรคอ่ะ
ฝนด้วยครับ ติดฝนติด โรคระบาดด้วย
เป็นเป็นลูกกว่าเลยครับ
ทุเรียนทุเรียนติดโรคอ่ะ
บอกบอกใส่กล่องเลยนะคะค่ะ
สาม
น่าจะสุกเร็วอ่ะ
สวัสดีครับ ครับ
หรือมันส่งนอกหมดวะ
อืม
นอก
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ร้านส่งนอกหมดหรือเปล่า
<laughs>
ครับได้ครับ
ดูบรรยากาศครับ
ของเมืองจีนหมดว่ะ
สองร้อยครับหมอนทองชะนีร้อยห้าสิบครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวแล้วผมแล้วก็สวัสดีไปยัง
สั่ง
ส่งที่ไหนคะ
สั่ง add ไลน์เลยนะพี่
แฟนเพจ
add ไลน์แล้วก็สั่งแล้วก็ส่งส่งที่อยู่มาในไลน์เลย
ร้าน น้องป๊อปทุเรียนวินเทจด้วยนะผม วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ร้าน
ครับ
น้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะผม อยู่กับเกนุชกับเฮียโจครับผม ดูกลีลาการปอกของเกนุชครับ
เริ่มต้นเลย
ปอกทุเรียนได้คล่องแคล่วมากเลย ลูกค้าเจ้านี้สั่งไปสามลูกนะครับผม สามลูกใหญ่ๆเลย ดูลีลาการปอก
ลองดูก่อนไหมคะ แต่มันอร่อยแล้ว
ต้องมีลูกลอง ต้องมีลูกให้ลอง
ต้องลอง
บ่าวนิพนธ์ก็ มาเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ชมนะผม กับร้านทุเรียนนะผม ฤดูกาลนี้ถือว่าทุเรียนนี้ออกช้ามากเลยครับผม ดู
งานก็หมดไวพี่
แดดร้อนมากครับ
วันนี้หมดไป
บ่ายสาม
เร็ว
สี่โมง
<coughs> ก็ภาพกับก็จะเป็นสั่นๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่า มือสั่นครับผม ภาพก็จะไม่นิ่งก็ขออภัยด้วยครับผมเสียง ก็ชัดไม่ชัดก็ขอขออภัยด้วย
ลูกค้าโทรมาในเพจร้านก็ไม่ได้อ่านเลย
เดินครับผม แม่ค้าไม่มีเวลาอ่านเลยนะครับผม
ไม่มีเลยค่ะ
ในเพจ
แนะนำจะมา
ก็ ให้ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านเลยดีกว่าครับผมจะได้สะดวกกว่ากันครับผม
ให้เขากลัวมาเสียเวลา
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้า
โทรมาเสีย
โทรมาถามก่อนก็ได้นะครับว่าทุเรียนเหลือไหมอย่างเงี้ยครับได้อยู่
เรา อุ้ย
เออ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
มันต้องรับมันต้องรับ
แต่ถ้าจะสั่งแบบนี้แม่ค้าไม่มีเวลาไปนั่งตอบนะผมต้องขอโทษขออภัย
กลัว
ลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
มาแล้วยังไม่มีไง
ว่าลูกค้าหน้าร้านเยอะครับผม
เออต้องต้องรับสายดิ
อืม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
เก็บไว้ให้แล้ว
อ่า
ทางที่ดีลูกค้าก็มาซื้อหน้าร้านเลยดีกว่าครับผม
ให้เราต้องรับสาย
ค่ะ
พิกัดอยู่ที่
เพราะว่า ตามใจอ่ะมันมาแล้ว
ถนนราชพัฒนานะผม
ลูกสี่ลูกหนูก็เลยเก็บ
บางคนตาย
ซอยสามสิบห้าหรือเปล่าครับผมน่าจะประมาณนี้สามห้า สามเจ็ดประมาณนี้ครับผม
เคยมีเคยขับมาทางนู้นอ่ะ
ตรงข้าม
ค่ะใช่
ซอยยี่สิบเก้านะผม
ไม่ได้โทรมาก่อนหมดเลย
เอาปะ
ทุเรียนวันนี้มีอยู่
เอาแกะข้างในด้วยแต่คอยแกะตัวนี้ไง
เจ๊จัดไปเลยสามลูกเนี่ย
ค่ะ เมื่อย
<laughs> มันลูกไงหัวเตนัก
เมื่อยได้
ครับ อืม
จ้างคนต้นเงิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อีกสาขาหนึ่งก็กำลังจะเปิดครับผม ของร้านน้องป๊อปนะครับผมอีกสาขาหนึ่งก็อยู่หน้า ร้านสะดวกซื้อครับผม
สองร้อย
เหมือนกัน อยู่ถัดกันไปอีกซอยหนึ่งครับ วันนี้เก๊ก็เปิดอยู่ที่
ห้าร้อยแปด
ร้านนี้ก่อนครับผม
ครับ
โอ้
เอาแบบเอาแบบลูกค้าสบายใจสบายใจมาไม่ต้องรอนาน
เบิ้งผู้นี่ครับ สวยครับสวยจริงๆขอบคุณครับ สวยมากเลย
โทรมาจองตั้งแต่ตีสี่ไม่สวยไม่ได้นะ
<laughs> โทรมาจองว่าแม่ค้าไปตลาดหรือเปล่าวันนี้เนาะประมาณนี้
มาแล้วไม่มี
<laughs> ต้องสอบถามก่อน
พอ มาไม่พอ
ลูกค้าน่ารักมากเลยคิวแรกเจ๊บอกว่าโทรมาจองตั้งแต่ตีสี่นะครับผม อันนี้พูดจริงครับไม่ได้พูดเล่นนะเมื่อเช้านี้มาผมเห็นอยู่เลย ค้าจัดไปห้าลูกอ่ะคิวแรกเลย
ว่ามันจะดีนะ มันให้จับหลัง
มากะไม่ให้ลูกค้ารอนาน
อืม ครับ
ตอนนี้
ทยอยจัดออกจัดออกคนละสามลูกสี่ลูกไปเลย
ดูกันยาวๆเลยครับคิวเนี้ยเฮียแก จัดไปสามลูกใหญ่ๆ สามลูกใหญ่ๆสิบสองโลอ่ะสิบสองสิบสามโลอ่ะ ลูกเนี้ยกินจ่าใจกินทั้งบ้านมาเลยครับเนี่ย ปีละครั้งนานๆครับผม ก็นานๆจะได้กินปีละครั้งนะ สำหรับทุเรียน ระยองครับหมอนทองระยองนะครับผม
ครับทำกัน
อันนี้ของระยอง
อายอม จานยังไม่ออก
ระยองนี้เป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดนะผมว่านะบ่าวนิพนธ์ว่านะ เป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุด หอม มันนะครับผม
พี่จะครีมใส่นี่ไหม เอาเข้าในแอร์ก็ได้เนี่ย ครับ แบบนี้ก็ได้เนี่ยมันไม่มีกลิ่นหรอก
ไม่รถมันจะได้ไม่
เอากระดาษไปด้วยนะ
เพราะว่า เพราะว่ามันกรอบนอกนุ่มใน ตัวมัน
แล้วดูภูนี้ครับมันมันไม่ใช่แบบ ไซส์ใหญ่นะเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่โบเคนะครับผมมันเป็นลูกใหญ่ไซส์ใหญ่ ก็
ศูนย์ห้าหกครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกภูนี้
หนึ่งสองหนึ่ง
ภูนี้ใหญ่มากขอชมใกล้ๆเลย
แล้วมันจะออกมาไม่สวย
ครับ
ค่ะ ไม่อยากเขียนของลูกค้า
ศูนย์ห้าหกหนึ่งสองหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสาม
ถ้าเขียนแล้วมันจะไม่สวย
รถได้ไหมเนี่ย เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยแปดสิบครับ
หืม สวยมากครับ ภูใหญ่มาก สะใจ ไปอีกแล้วสองลูก เหลืออีกลูกนึง
ไม่มีไม่มีไม่มีใส่ใส่หน้ารถเลย
ใส่ของแทบไม่ได้อ่ะ เรามาดูฝั่งนี้ อืม
ดูลูกใหญ่ได้กี่กิโล
อืม
เรามา
เออได้สองกิโล
สองโลอ่ะโอ้โห
เรามาไกลเรามาไกล
สวย
ค่ะ
จะจะซื้อเบียร์ลูกก็ไม่ไม่
มาไกลไง
ครับมาจากไหนครับเฮียเนี่ย
ไม่ซื้อ สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
อ๋อครับ
โอ้ยใกล้เฮีย
เนี่ยถนน ถนนมันยังสร้างไม่เสร็จสักที
นี่ออกไปเนี่ย
อ๋อ
นะ
ลัดออกไปหลังอะไรรามเนี่ย
อ่า
แป๊บเดียว
ตรงไหน
นี่ออกมอเตอร์เวย์ไปนี่ครับ
ป้าของรับแซ่บจากขอคิดหน่อยค่ะ
ไม่ต้องไปถนนรามคำแหงเลยไม่ถึงสิบนาทีถึงคลองตันเลย
เดี๋ยว
เส้นหลังนี่ครับมันตัดไปตรงหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยไปถึง ไปถึงหัวหมากเลย
ไม่หัวหมัก ไม่วันนี้ยังดีที่ไอ้สะพานลอยมันเปิดนะ
เนื้อแบบไหนดีคะ
ก็เลยรถไม่ติด
นั่งก่อนนะครับผม นั่งรีวิว
มีสุกมีห่ามค่ะแค่นี้ค่ะก็มีนะคะ
ไอ้นกไอ้นกกระจิบเนื้อเป็นไงนกกระจิบ
นกกระจิบเนื้อสวยค่ะ
เนื้อสวย
ที่หนูถ่ายลงในเพจร้านนั่นแหละเนื้อเหลืองกับทองเลย อร่อยด้วยนะลองลองดูสักลูกไหมคะ
แพงไหมแพงโลเท่าไหร่
เนี่ย
สองร้อยห้าสิบปกติสองแปดค่ะ
เกิน
แพงกว่านี่ด้วย
เกินเกินกันห้าสิบบาทครับ
อร่อยกว่าค่ะ
อร่อยกว่า
ของขึ้นชื่อค่ะ
ปูมันเล็กนิดเดียวเนี่ยลูก
เล็กๆแต่ว่าเนื้อมันสวยค่ะ
เหรอ
ต้องลองเฮีย
อันนี้ทานพรุ่งนี้เด้อ
นี่เหรอ
ค่ะ
ต้อง
ค่ะ
ต้อง ต้องมักไว้เหรอ
ค่ะเดี๋ยวหนูกากบาทไว้ให้นะ
นกกระจิบแต่ราคาไม่กระจิบนะ
<laughs> ครับ
ชื่อกระจิบแต่ราคาไม่กระจิบ
ชื่อกระจิบ ครับ
เออ
อุ้ยสวยมาก
สวยครับสวย
แล้วไอ้ เนี่ยกระดุมมันกระดุม
สวยจริงๆเลย
กระดุมมันมีแต่เม็ด เนื้อมันนิดเดียว
อ๋อแม่นเนาะ
กระดุมกับแพงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับ หมดไปนะครับ
มีกล่องมั้ยกับอ่านเนาะ
จากกระบาท
สาม สามลูกครับ